สวัสดีครับสำหรับ อี พี ที่สามเนี่ยเราจะมาแนะนำส่วนประกอบต่างๆของรากฟันเทียมนะครับรากฟันเทียมโดยคร่าวๆนะครับจะประกอบด้วย สาม ส่วนสำคัญ ตัวรากฟันเทียมหรือ Implant Fixture นะครับโดยส่วนมากรากฟันเทียมจะทำมาจากวัสดุที่เรียกว่าไทเทเนียมนะครับอาจจะมีบางยี่ห้อบางรุ่นที่ทำจากวัสดุเซรามิกซึ่งจะมีสีเหมือนฟัน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นไทเทเนียมหรือเซรามิกก็จะมีความเข้ากันได้ดีกับร่างกายหรือที่เรียกว่า biocompatible นะครับเมื่อเราปลูกรากฟันเทียมเข้าไปในกระดูกขากรรไกรของเราร่างกายจะเกิดการเชื่อมต่อกับรากฟันเทียมหรือที่เรียกว่า osseointegration นะครับเซลล์กระดูกต่างๆจะเชื่อมติดกับรากฟันเทียมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันซึ่งกระบวนการนี้ส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนนะครับขึ้นอยู่กับคุณภาพกระดูกและสุขภาพของผู้ป่วยแต่ละคนนะครับในส่วนที่สองคือฐานรองรับครอบฟันหรือ abutment นะครับจะเป็นส่วนที่นำมาต่อกับส่วน implant fixture หรือตัวรากฟันเทียมนะครับส่วน abutment เนี่ยจะมีหน้าที่เพื่อให้เชื่อมต่อระหว่างรากฟันเทียมและตัวครอบฟันด้านบนนะครับ abutment เนี่ยมักจะทำจากวัสดุไทเทเนียมหรือบางทีก็จะทำจากเซรามิกบ้างนะครับเพื่อให้ความแข็งแรงและก็มีความเข้ากันได้กับเนื้อเยื่อนะครับสำหรับในส่วนที่สามก็คือส่วนของครอบฟันนะครับก็จะเป็นส่วนที่มาทดแทนฟันธรรมชาติในปัจจุบันเราก็จะนิยมใช้เป็นครอบฟันเซรามิกล้วนเนื่องจากมีความสวยงามเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นหน้าตารูปร่างหรือสีและคุณสมบัติต่างๆแทบจะแยกไม่ออกจากฟันธรรมชาติเลยนะครับสำหรับในขั้นตอนการทำรากฟันเทียมคร่าวๆนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะทำการปลูกรากฟันเทียมเข้าไปในกระดูกขากรรไกรนะครับหลังจากที่รากฟันเทียมเกิดการเชื่อมติดแน่นกับกระดูกดีแล้วเราก็จะติดตั้งฐานรองรับครอบฟันหรือ abutment เข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการพิมพ์ปากหรือสแกนฟันเพื่อระบุตำแหน่งของรากฟันเทียมในช่องปากและทำการผลิตครอบฟันเซรามิกสวมติดกับตัว abutment นะครับ